สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะพามาทำแกงเขียวหวานหมูบดนะจ๊ะ ส้มก็ได้ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ ซื้อมา2แพ็คด้วยกัน แพ็คละครึ่งกิโลจ้ะ ก็2แพ็คก็1กิโลกรัมพอดีจ้ะ ส้มก็จะนำใส่อ่าง แล้วก็จะนำไปหมักจ้ะ หมักที่หมักส้มก็มีแป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาล2ช้อนชาจ้ะ ส้มก็จะนำหมูใส่ในนี้จ้ะ เดี๋ยวจะขยำขยำจ้า เทเนื้อลงไปในอ่างแล้วนะจ๊ะ เนื้อบดแพ็คนี้ส้มซื้ออยู่ที่ประมาณ2ปอนด์กว่าๆจ้ะ2ปอนด์กว่าๆก็80กว่าบาทจ้า มีมัน 5% จ้ะ มีมันหมูอยู่ 5% และส้มก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปจ้ะ แล้วก็น้ำตาลจ้ะ น้ำตาล แล้วก็แป้งข้าวโพดจ้ะ ใส่ลงไปแล้วก็ขยำเลยจ้า ส้มจะขยำแล้วก็จะหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นค้างคืนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าส้มก็จะมาปั้นเป็นลูกเล็กๆ แล้วก็จะนำไปอบจ้ะ นำไปอบก่อนที่จะไปทำแกงเขียวหวานนะจ้า เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปกันเลยจ้า หมักไว้ค้างคืนแล้วนะจ้า ส้มก็จะมาปั้นนะจ๊ะ มาปั้นเป็นก้อนแบบนี้ ใส่ภาชนะทนไฟนะจ๊ะ แล้วก็จะนำเข้าเตาอบจ้ะ หรือเพื่อนๆจะทอดก็ได้นะจ๊ะ หรือจะใส่แบบนี้ก็ได้จ้ะ ใส่ลงไปในแกงเขียวหวานแบบนี้ก็ได้จ้ะ แต่ว่าถ้านำไปอบหรือนำไปทอดจะเพิ่มความหอมนะจ๊ะ ส่วนตัวส้มจะนำไปอบจ้ะ จะเข้าเตาอบอุ่นเตาอบก่อนความร้อนอยู่ที่ 170 องศา แล้วก็ประมาณ 15 นาทีจ้ะ 15 นาทีก็ยกออก แล้วก็จะนำไปใส่แกงเขียวหวานเลยจ้า ในระหว่างที่รออบส้มก็เตรียมจะมาเตรียมเครื่องนะจ๊ะ เครื่องก็มีขนาดนี้ละจ้ะ พริกแกงเขียวหวานส้มก็ซื้อแบบนี้ละจ้ะ แล้วก็มีหน่อไม้กระป๋องด้วยจ้ะ ร้านคนอังกฤษเขาขายจ้ะ หน่อไม้กระป๋อง แล้วก็มะเขือจ้ะ มะเขือส้มก็ซื้อมาจากร้านอบังจ้ะทั้งหมดนี้700 กรัมจ้ะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 5 ปอนด์จ้ะ5 ปอนด์ก็200กว่าบาทจ้า ก็จะมาหั่น แล้วก็นี่ก็ใบโหระพาของส้มเองจ้ะก็จะหมด หน้าหนาวเข้ามาเยือนแล้วจ้ะส้มก็เก็บมาได้เยอะเหมือนกัน ก็จะใช้ให้หมดเลยจ้า ไปเลยจ้าเพื่อนๆไปหั่นมะเขือกันเลยจ้า ผักของส้มก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มะเขือนั่นก็นำไปล้างก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วค่อยนำมาหั่นจ้ะ หั่นแช่น้ำ แล้วส้มก็มีไม่มีมะเขือพวงจ้ะก็ใส่เนี่ยจ้ะ ถั่วลันเตา แล้วมีหอมแดงด้วยนะจ๊ะหอมแดงประมาณ7หัวนะจ๊ะ หน่อไม้ แล้วก็พริกหวานประมาณ ลูกครึ่งจ้ะ เดี๋ยวส้มจะใส่อัตราส่วนผสมต่างๆไว้ใต้คลิปให้นะจ๊ะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจ้า ก็มีกะทิไทยนะจ๊ะนี่จ้ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บไม่มีจ้ะ ใช้น้ำตาลขาว แล้วก็มีคนอร์ ปรุงรสแล้วก็มี ใบมะกรูดซอยจ้า ไปเลยจ้าเพื่อนๆไปทำกันเลยจ้า เนื้อบดอบก็ได้ขนาดนี้เลยจ้าเพื่อนๆ15 นาที ก็ไม่เอาสุกมากนะจ๊ะเพราะว่า เราก็จะเอาใส่ในแกงเขียวหวานก็ จะสุกอยู่แล้วนะจ๊ะก็สุกไปขนาดนี้ก็พอจ้า ก่อนอื่นส้มก็จะเปิดเตาจ้ะ เปิดเตาแล้วก็ เทกะทิลงไปจ้า เทลงไปแล้วก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปประมาณ4ช้อนโต๊ะจ้ะ พริกแกงก็ได้ใส่ลงไปแล้วก็คนเลยจ้ะ คนให้เขาแตกมัน แล้วก็จะใส่ เครื่อง ปรุงที่เหลือนะจ้า ให้เขาแตกมันดีก่อน นี่จ้ะส้มก็ ถือกล้องเอง เดี๋ยวจะลองเอาใส่ขาตั้งดูจ้ะ กะทิก็แตกมันดีแล้วนะจ๊ะแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะก็ มีไหม้อยู่ขอบๆจ้ะ ไฟจะแรงเกินไปจ้ะส้มก็จะใส่หอมแดงลงไปเลยจ้ะ ใส่หอมแดงลงไปแล้วก็คั่ว คั่วแล้วก็จะ ใส่มะเขือลงไปจ้ะ ก็ได้ขาตั้งกล้องมาแล้วเราจ้ะ ก็ยังไม่ถูกใจเลยจ้ะเพื่อนๆก็ จับขาตั้งกล้องแล้วก็ส่องไปด้วยจ้ะ พอเดือดแบบนี้ส้มก็จะใส่มะเขือไปเลยจ้า เดี๋ยวเนื้อค่อยใส่ทีหลัง เพราะว่าเขาก็สุกอยู่แล้วนะจ๊ะเนื้อบดของเรา มะเขือก็จะได้ขนาดนี้เลยจ้ะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็จะคนเลยจ้ะ คน คนไป แล้วก็จะเติม น้ำ กะทิ ไปทั้งกระป๋องเลยจ้ะ อันนี้หนึ่งกระป๋องนะจ๊ะ เดี๋ยวกระป๋องที่สองจะใส่ลงไปจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาเนื้อมาใส่จ้ะ เนื้อหมู ลูกชิ้นหมูหรือเนื้อหมูก็ใส่ไปแล้วนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็คนเลยจ้ะ คนไปเลย แกงหม้อใหญ่มากเลยจ้ะ แล้วส้มก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยจ้ะ หน่อไม้ก็ใส่ลงไปเลย นะจ๊ะ แล้วก็จะ เท กะทิไปเลยจ้ะ กระป๋องนี้เทให้หมดเลย ก็ทั้งหมด2กระป๋องนะจ๊ะ อยู่ที่800 ml จ้ะ เนี่ยจ้ะ แล้วส้มก็จะใส่ เครื่อง ปรุงไปเลยจ้าก็จะใส่ น้ำตาลทราย ประมาณ2ช้อนชาก่อนจ้ะ3ช้อนชาจ้ะเพื่อนๆ3ก็ไม่อยากให้หวานมาก3ช้อนชา เดี๋ยวยังไงเราค่อยมาเติมทีหลังจ้า แล้วส้มก็จะใส่ ผงปรุงรสไป1ช้อนชาจ้ะ1ช้อนชา แล้วก็เกลือก็ประมาณ1ช้อนชาจ้ะ เดี๋ยวยังไงค่อยเติมทีหลัง นี่จ้ะ ส่วน เม็ดถั่วลันเตานั้นค่อยใส่ ใกล้ๆจะยกลงนะจ๊ะ นี่จ้ะก็คนคนแบบนี้เดี๋ยวหาฝามาปิดจ้ะมาหาฝามาปิดแล้วก็จะมา ชิมอีกครั้งหนึ่งจ้ะ ยังไม่ได้ชิมเลยจ้ะขอโทษ เดี๋ยวหามาฝามาปิด เดี๋ยวหาฝามาปิดแล้วก็จะมาชิมจ้ะเพื่อนๆให้เขาเดือดก่อนแล้วก็จะมาชิม ขอโทษจ้ะเพื่อนๆพูดผิดพูดถูกตื่นเต้นได้แกงเขียวหวานหมูบดหม้อใหญ่ๆก็เลยตื่นเต้นนะจ้า พอหม้อเดือดแล้วส้มก็ เปิดฝาเลยนะจ๊ะเปิดฝาแล้วก็จะชิมจ้า นี่ละจ้ะโอ้เดือดดีจังเลย เดือดดีจังเลยจ้ะ ชิมก่อน นี่จ้ะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆ ก็เผ็ดเผ็ดอยู่จ้ะ เดี๋ยวส้มจะใส่ นี่ไปเลยจ้ะ ถั่ว อะไรนะจ๊ะถั่วลันเตาแล้วก็พริกหวานใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วส้มจะเพิ่ม เกลือป่นอีกนิดนึงจ้ะ เกลือป่นอีกนิดนึงแล้วก็ น้ำตาล อีกหน่อยจ้ะอีก1ช้อนชา นี่จ้ะ เกลือลงไป เกลือประมาณ ครึ่งช้อนชาจ้ะแล้วส้มก็มีนี่ด้วยจ้ะ ชาใบเตย ครึ่งถ้วยก็ใส่ลงไปเลยจ้ะเพิ่มความเขียวจ้ะ นี่จ้ะก็ใส่ลงไป แล้วก็จะปิดฝาอีกครั้งหนึ่ง พอเขาเดือดส้มก็จะใส่ ใบโหระพาก็ จบจ้ะเพื่อนๆเสร็จ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เครื่องแน่นสุดๆเลยจ้าเพื่อนๆคงได้กินอยู่หลายวัน ส้มชอบแกงแบบนี้จ้ะแกงเยอะๆจะได้กินหลายๆวัน นี่จ้ะก็เก็บใส่ตู้เย็น หรือไม่ก็ตู้แข็งนะจ๊ะ ก็แกงขนาดนี้ก็ กินได้ประมาณ5 ครั้งนะจ๊ะ 5-6 ครั้ง นี่จ้ะ ง่ายมากๆแล้วก็อร่อยจ้าเพื่อนๆแกงเขียวหวานหมูบดก็เดือดดีแล้วนะจ๊ะ ส้มก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเลยจ้า แล้วก็ปิดเตา แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยจ้า เดือดดีจังเลย นี่จ้ะ หอมเครื่องมากๆเลยจ้า เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาตักเสิร์ฟกันเลยจ้า ส้มก็จะกินกับขนมจีนนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะไข่ต้ม ก็จะตักใส่ไปเลย ใส่มะเขือ อุ้ยน้ำลายไหลจ้า ใส่ไปเยอะๆเลยนี่จ้ะ เดี๋ยวมาชิมนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็มีผัก ผักก็มีผักกาดดองแล้วก็แอปเปิลจ้ะ แล้วก็มีถั่วด้วย ใส่ลงไป ไม่มีถั่วงอกจ้ะวันนี้ ไม่มีถั่วงอกก็กินแค่นี้ มามาจ้ะเพื่อนๆมาทานด้วยกัน ของแซ่บของแซ่บ เส้นเป็นแบบเนี้ย อร่อยจ้ะเพื่อนๆโชคดีมีความสุขจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า.